โวยวายไม่เลิก นี่วันนี้วันที่7แล้วนะ หนูยังโวยวายอยู่เลยเหรอ จำโวยวายอ่ะ ขี้บ่นอ่ะ เป็นผู้หญิงขี้บ่นอ่ะ มีคุณพ่อคุณแม่มือใหม่นะคะ ไม่ว่าจะเลี้ยงกระรอกหรือชูก้า ก็จะถามว่าแล้วจะรู้ได้ยังไงว่าน้องอิ่ม เด็กแต่ละคนอิ่มเขาจะทำท่าทางไม่เหมือนกันนะ ตัวนี้ถ้าเขาอิ่มแล้วเขาจะเอาหน้าซุกไว้ในนิ้วอะ เอาหน้าซุกคือแบบหนีแล้วไม่เอาแล้วอะไรเงี้ย แต่ถ้าเป็นตัวอื่นก็จะเบิร์นหน้าหนีแล้วก็แบบจะดีดดิ้นก็แล้วแต่ ต้องดูนิสัยลูกตัวเองด้วยว่าเขามีนิสัยยังไง แต่ตัวเนี้ยเดี๋ยวถ้าอิ่มแล้วก็จะเอาหน้ามุดละ หน้ามุดหนีไม่เอาแล้ว ถ้าตัวอื่นบางบ้านก็แต่ที่บ้านนี้นะ ที่บ้านบางตัวก็ บิดหน้าหนีแล้วก็กระโดดหนีอะไรเงี้ย กินดีๆลูกกินช้าๆช้าๆ <laughs> อันนี้คือจะชะโงกหน้าหาหลอด ชะโงกหน้าหานมนะ แต่เวลาอิ่มนี่คือมุดหน้าหนีเลยจ้า ไม่เอา ไม่เอาอะไรทั้งนั้น อะลูกอะ คุณออโรล่า ชื่อน้องออโรล่านะคะ วันที่7แล้วก็ยังโวยวายอยู่ ไม่กัด แต่ก็มีกระโดดใส่บ้าง ตบบ้างอะไรเงี้ย พี่สโนไม่ได้เลี้ยงขายเป็นอาชีพนะ แต่ว่าเขาออก อันนี้คือเอามาใหม่ ซื้อมา ไปรับมาใหม่ แต่ที่บ้านน่ะจะปล่อย normal นะคะ เพราะว่า normal นี่คือแบบที่บ้านเลี้ยงแต่ normal ค่ะ แล้วเขาเยอะ เริ่มออกลูกเยอะ ตอนนี้ก็ในท้องอีก2ตัว พี่สโนก็เลยจะปล่อย แต่ที่บ้านพี่สโนก็ให้กินแต่นมดีๆนะคะ นมดีมีคุณภาพเลย ไม่ใช่ซีรีแลกนะ เพราะพี่สโนเลี้ยงไว้เองอยู่แล้วแต่ที่เขาขายเขาก็จะให้ซีรีแลกบ้าง นมกล่องบ้าง เพราะว่ามันถูก แต่นมอันนี้มันแพง ไง เอากินสิลูก กินกิน แม่คุย ไม่ได้คุยกับหนูหรอก แม่อัดวิดีโอ อัดวิดีโอไม่ได้คุยกับหนู เละหมดแล้วเนี่ย เอาไหม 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 กินดีๆ อ้าว อะไรวะ ทุกทียอมมุดหน้าหนี วันนี้เบือนหน้าหนีไม่เอา <laughs> โธ่ ทุกทีไม่ได้อัดไว้ เสียเลย เสียเลย อ่ะ เอาไป เอาไป อ่ะ ยังไม่อิ่มเหรอ สรุปยังไม่อิ่ม แต่เล่นตัว โธ่ อิ่มยัง เนี่ย อันนี้คืออาการอิ่มแล้ว แต่ละตัวจะเป็นไม่เหมือนกันทุกทีอ่ะ มุด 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 มุดหนี อิ่มแล้ว อิ่มแล้ว อิ่มแล้วจะมุดหนีอย่างนี้ เนี่ย อันนี้คืออาการอิ่มของเขา อะไรอ่ะ โผล่หน้าออกมาทำไมหรอ บางตัวก็สะบัดหน้าเหมือนเมื่อกี้อะค่ะ แต่เจ้าตัวนี้เวลาอิ่มแล้วก็จะมุดหนี มุดหนี กินไหมอ่ะ มุดหนี อ่ะ นอน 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 มุดหนีละ อิ่มแล้ว ไม่เอาแล้ว วันนี้วันที่7 มีอาการเลียมือ เลียมือเรา แล้วก็คือแบบแทะๆเล่นๆน่ะ ปล่อยให้เขาแทะเล่นไปนะคะ แสดงว่าเขาเริ่มสนิทกับเราแล้ว ชูก้าตัวไหน หรือว่ากระรอกตัวไหนแทะมือเราเล่นๆนะคะ ให้เขาแทะไปเลย บางคนคิดว่าอย่าให้เขาแทะนะ เดี๋ยวเขาจะเคยตัว ไม่ต้องกลัวเขาเคยตัวค่ะ คือเขาเล่นกับเราไม่เป็นไร เขาเล่นเขาแทะกับเราเป็นเรื่องธรรมดาอยู่แล้ว กระรอกแทะมือเราเขาไม่ได้กัดนะ กระรอกชูก้าแทะมือเราก็คือเป็นเรื่องปกติ เท่ากับว่าคือแบบเขาทำความคุ้นเคยกับเรา เขารักเรา เขาเลยแบบแทะๆเลียๆเล่น แต่ถ้ากระรอกกัดของก็ต้องคอยดูเขา กระรอกเป็นสัตว์ฟันแทะอยู่แล้ว อยู่ที่นิสัยกระรอกแต่ละตัวว่าเราดุเราว่าเราแบบตีเขาเบาๆแล้วเขาหยุดไหม พี่สโนเคยเลี้ยงกระรอกตัวแรกอะ กระรอกตัวแรกที่พี่สโนเลี้ยงคือ เวลากัดอะไรพี่สโนก็จะดุเขา เพราะปกติพี่สโนจะทำแบบเสียงเล็กเสียงน้อยคุยกับเขาไม่เคยทำเสียงดัง พอทำเสียงดังดุเขาใช่ไหมว่าอันนี้ห้ามนะ แล้วก็ตีเขาเบาๆอ่ะ ตีปากเขาเบาๆว่าห้ามกัดห้ามกัด พี่สโนสังเกตดูเขาไม่กัดนะ เขาไม่กัดของชิ้นนั้น แต่เขาจะไปกัดชิ้นใหม่ พอกัดของชิ้นใหม่เขาก็จะคอยมองหน้าเราว่า อันนี้กัดได้ไหมเล่นได้ไหม ถ้าไหนกัดได้เล่นได้ เราก็เฉยๆ มองเฉยๆ เขาก็จะกัด เขาจะกัดสิ่งนั้นนะ แต่พอเลี้ยงตัวอื่นไม่ฟังเลย ไม่ฟังไม่สนใจกัดแทะอย่างเดียว แต่ตัวนั้นเขาปล่อยเขาวิ่งในบ้านไง ก็คือแอบ เอาพวกสารเคมีอ่ะ ยาใส่ผม นั้นมันบอกว่าเป็นยาสมุนไพร เรารู้สึกว่าเอาหลบไว้แล้วเขาไปมุดมั้ง มุดไปกินไปเลียไปเลียที่แบบว่าติดฝานิดนึงอ่ะ เขาก็เลยตาย ฉลาดมากตัวนั้นอ่ะ ฉลาดแล้วชอบเล่นซ่อนแอบ เล่นซ่อนแอบก็คือแบบจะเรียกเราให้ไปเล่นด้วยอะไรเงี้ย ฉลาด น่าสงสารมากเลยก่อนเขาตายคือแบบเขารออ่ะเขารอก่อนจะสิ้นใจอ่ะ พี่สโนไม่เคยจับขังกรง แล้วเขาดื้อเขาไปแทะตรงนู้นตรงนี้พี่สโน ก็คือแบบว่าเหมือนแบบทำโทษเขาจับขังกรงเขาก็วิ่ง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 สักพักนึงแล้วเขาก็เงียบพี่สโนคิดว่าพักใหญ่อยู่เหมือนกันเพราะไม่เคยจับขังกรงกระรอกถ้าไม่เคยจับขังกรงอ่ะเขาจะแบบวิ่งอยากจะออกไง แล้วเขาวิ่งอยู่พักใหญ่อยู่เหมือนกัน แล้วพี่สโนก็คิดว่าเออเงียบแล้วคิดว่าเขานอนที่ไหนได้เขาแบบ ทั้งอ้วกทั้งถ่ายแบบน่าสงสารมากแล้วคือแล้วมันตี 3ตี 4แล้วไม่รู้จะพาไปหาหมอที่ไหน เอาไข่หยอดก็ไม่ทันคือเหมือนแบบเขาโดนยาไปเยอะแล้วนานแล้วแล้วเราไม่รู้ไง เราไม่รู้ว่าไอ้ที่เขาวิ่งนั่นคือแบบให้เรียกให้ช่วยอะไรเงี้ยแล้วเขาไม่ร้อง ก็เลยเสียเขาไปแล้วพอซื้อมาอีกก็ไม่ได้นิสัยเหมือนเขาเลยอะ คิดถึงเขามากเลยนะ ฉลาดมากเป็นกระรอกที่ฉลาดมาก อะไร ดูนี่ดูคุณออโรล่าหน้าเขาเหมือนไอ้นี่เลยนะ เหมือนแพนด้าพี่สนุเรียกแพนด้าดูดิดูตาดำๆ ตรงหน้าผากก็จะเป็นรูปหัวใจเห็นไหม แพนด้าหนูเป็นแพนด้า ไปไหน สนละ